รู้หรือเปล่า เคยมีฉากที่เหมยกับหมิงที่เป็นแพนด้าแดงตัวใหญ่เท่ากันสู้กันเหมือนก็อดซิลล่า แล้วรู้หรือเปล่า จริงๆแล้ว คุณย่าตาย แล้วทราบหรือเปล่าว่า จริงๆแล้วเหมยยังมีย่าที่เป็นผู้ชาย และก็สามารถแปลงร่างเป็นแพนด้าแดงได้ด้วย 1. ในตอนแรกเหมยลีถูกตั้งชื่อว่าเฟยชี 2. ในตอนแรกวงโฟร์ทาวถูกตั้งชื่อว่า Boy in Street 3. มีลุคที่เหมยลีมาในลุคสาวพังกับเสื้อยืดลายโฟร์ทาว 4. มีภาพวาดในสมุดการบ้านของเหมยที่เราไม่ได้เห็นในภาพยนตร์ แล้วก็มีหน้าหนึ่งที่เธอวาดรูปเพื่อนของเธอในลุคเซเลอร์มูนซึ่งเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่ผู้กำกับได้มา และเราก็ยังได้เห็นว่ามันมี concept art ที่มีรูปเซเลอร์มูนติดอยู่ในห้องของเธอ
เราคือโฟร์ทาวนี่จำได้ไหม ถึงไหนถึงกัน
5. ในตอนแรกหนังต้องการให้เหมยมีน้อง ซึ่งก็น่าจะมาเล่าในประเด็นการเป็นลูกคนโตหรือลูกคนเล็กคนไหนดีกว่ากัน ซึ่งก็คงจะทำให้ประเด็นการโตเป็นผู้ใหญ่ของหนังฉบับ final เขวไปแน่นอน
หรือว่า ไอ้นั่น นี่ ลูก โบตันแดงแรกแย้มแล้วเหรอ
6. ในเวอร์ชันแรกของภาพยนตร์ ผู้กำกับตั้งใจให้เรื่องราวเป็นเกี่ยวกับความบาดหมางในครอบครัว เกี่ยวกับ generation ที่จะมาสืบสายเลือดต่อ แล้วก็ยังมีลูกพี่ลูกน้องของเหมย ที่ทำตัวเป็นคู่แข่งกับเหมยลีตลอดเวลา บวกกับที่มีป้าที่ก็กลายเป็นหมีแพนด้าได้เหมือนกัน 7. ลูกพี่ลูกน้องคนนั้นชื่อลีโอ และเขาก็สามารถแปลงเป็นแพนด้าได้ แสดงให้เห็นว่าในเวอร์ชันแรก หนังไม่ได้ตั้งใจจะให้แค่ผู้หญิงเป็นแค่แพนด้าด้วย แต่รวมถึงผู้ชายด้วย ซึ่งลีโอก็เป็นตัวละครที่โผล่มาสร้างความวุ่นวายให้แก่เหมย 8. มีฉากที่เหมยไล่ตามลีโอ จนเธอได้พบว่าเขาก็เป็นติ่งโฟร์ทาวเหมือนกัน และลีโอก็ได้เล่าว่าครั้งแรกที่เขาที่กลายเป็นแพนด้า แม่ของเขาได้สอนวิธีกดจุด โดยใช้ที่รัดข้อมือ ซึ่งทำให้สามารถกลายร่างเป็นคนได้
Pressure point!
Yep. So I found some scrap metal and threw it on and...
Whoa.
Here, you try.
It's a little tight.
9. มีตัวละครที่ถูกตัดออกชื่อว่าป้าคริสติน่า ซึ่งเป็นแม่ของลีโอ และเป็นพี่สาวของหมิง 10. มีฉากที่เหมยได้ไปทานอาหารกับป้าคริสติน่าทำให้ทั้งสองได้แลกเปลี่ยนความคิดกัน ป้าคริสติน่าบอกว่า เมื่อก่อนเธอกับแม่ของเหมยสนิทกันมาก แต่พอโตมากลับไม่ถูกกัน และเธอก็ยังแนะนำเหมยว่า พอโตได้วัยนี้แล้ว ให้เริ่มสร้างขอบเขต สร้างกำแพงแก่พ่อแม่ได้แล้ว แล้วก็เลือกเดินตามทางที่ตัวเองต้องการ ไม่จำเป็นต้องทำตามธรรมเนียมครอบครัวตลอด
Your family is not your life.
You choose who you want to be. Not Ming, not anybody.
11 และเวอร์ชันนี้คุณยายก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว จึงได้มี concept art ที่เป็นภาพงานศพของคุณยาย ซึ่งเห็นได้ชัดเลยว่าเวอร์ชันนี้อาจจะตั้งใจโฟกัสไปที่ประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างสายเลือดของสองครอบครัวมากกว่า จะเป็นการโฟกัสการเข้าสู่วัยรุ่นของตัวเหมยลี 12 มีตัวละครที่ถูกตัดออกชื่อเบนนี่แบล็กทรูธซึ่งเขาเป็นหัวหน้ามาเฟียของเมืองโตรอนโต และเขาต้องการที่จะยึดวัด ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่วัดในตอนนี้อยู่ในภาวะวิกฤต แต่สุดท้ายก็ต้องตัดออกเพราะผู้กำกับเห็นว่ามันไม่เกี่ยวกับประเด็นการโตเป็นผู้ใหญ่เลย 13 จึงได้มีฉากที่เหมยในร่างแพนด้าอยู่ในงานแต่งซึ่งเป็นงานแต่งที่เต็มไปด้วยแก๊งมาเฟีย และบนเวทีก็เป็นเหมยเหงื่อตกเต็มไปหมด แล้วเจ้าสาวก็หน้าบูด ซึ่งเดาว่าคงจะเป็นฉากแต่งงานของเบนนี่ที่ดูอึดอัดมากๆแน่นอน 14 มีเวอร์ชั่นที่เหมยถูกยกให้เป็นเทพเจ้าประจำศาลเพราะว่าหมิงแม่ของเธอต้องการหาเงินจากการที่ลูกเป็นแพนด้าเพราะเชื่อว่าแพนด้าคือสัญลักษณ์ของความโชคดี และเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดทำให้เหมยในเวอร์ชันนี้ถูกใช้สร้างเงินโดยแม่ แต่ผู้กำกับก็ต้องตัดออกเพราะต้องการให้เหมยมีแนวความคิดที่ตรงข้ามกับแม่ของเธอ จึงได้ตัดออก แต่ทว่าคอนเซปต์ตรงนี้ก็ยังเหลืออยู่ในหนังฉบับ final ที่หลังจากสกายโดมถูกทำลายเหมยก็จะใช้ความเป็นแพนด้าของเธอ หาเงินเข้าสู่วัดเพื่อนำเงินนั้นไปซ่อมแซมสกายโดมที่แม่เธอให้ทำพัง
ไผ่ซี
ไง เพื่อนเข้ามาเลย พร้อมจะไปร้องคาราโอเกะกันยัง
ยิ่งกว่าพร้อม บายค่ะแม่ บายค่ะพ่อ
15 มีฉากที่หมิงสอนลูกเธอให้รู้จักควบคุมอารมณ์ เพื่อให้สามารถควบคุมแพนด้าได้ และให้ตัดสิ่งกวนใจออก นั่นรวมถึงเพื่อนของเธอด้วย แต่สุดท้ายเหมยก็โดนอาหารมากวนใจแทน
Oh my gosh, I'm starving!
16 มีฉากที่เหมยกำลังยุ่งอยู่กับการเซ็นโปสเตอร์ที่จะใช้ขายในวัดเพื่อมาช่วยเหลือวัดจากวิกฤตทำให้เธอไม่ได้สนใจเพื่อนที่นั่งข้างๆเธอจนเมื่อเพื่อนของเธอได้ตั๋วโฟร์ทาวซึ่งทำให้เหมยต้องวางภารกิจหลักของตัวเองทันทีและจดจ่อที่จะไปคอนเสิร์ตอย่างเดียว
You get these! It's been sold out for weeks!
Divorced parents. Their guilt is my gain. Too bad it's not part of your mission.
Did I say that? It's totally my mission to boost my morale so I can be the happiest, holiest panda ever.
Does that mean you're in?
Is Baby I Love Your Jeans the second track on their third album? Of course I'm in!
17 มีเวอร์ชันที่เหมยถูกออกแบบให้เหมือนเป็นแพนด้าที่มีไฟ หรือมีขนที่เหมือนเปลวไฟ และเธอก็มีพลังไฟ แต่สุดท้ายไอเดียนี้ก็ถูกนำไปใช้ที่ขนของแม่เธอเอง
นี้ไม่สวยเธอ
18 มีเวอร์ชั่นที่เหมยตัวใหญ่เท่าแม่ของเธอ และได้เป็นตอนจบอีกแบบที่ทั้งสองใหญ่ตัวเท่ากัน และได้ต่อสู้กันเหมือนก็อดซิลล่าสู้กัน ซึ่งการตัวใหญ่ของเหมยถูกอธิบายว่าเหมยจะตัวใหญ่ขึ้นถ้าเธอยิ่งโกรธ ถ้าเธอโกรธมากเท่าไหร่ ตัวเธอก็จะโตขึ้นมากเท่านั้น แต่สุดท้ายไอเดียนี้ก็ต้องถูกตัดออก เพราะผู้กำกับคิดว่ามันซับซ้อนเกินไป เพราะมันจะหมายความว่าจะต้องมานิยามพลังของเหมยอีก ซึ่งมันดูยุ่งยาก ผู้กำกับเลยทำให้มันง่ายๆ แค่ให้เธอแปลงร่างเป็นแพนด้าไปมาด้วยขนาดที่มั่นคงแน่นอนแทน 19 มีฉากที่ในตัวอย่าง แต่ไม่ปรากฏในหนังเป็นตอนที่เหมยและเพื่อนๆ ประท้วงเกี่ยวกับเรื่องของการรักโลก และก็ยังมี concept art ที่เป็นฉากประท้วงอีกด้วย 20 มีฉากที่เหมยอธิบายถึงความเป็นติ่งของเธอ ว่าจากปีที่แล้วเธอชอบโฟทามาก แต่ปีนี้เธอชอบมากกว่าหลายเท่า
That's ever happened to me!
21 มีฉากที่เหมยและไทเลอร์ ลงสมัครประธานนักเรียน และได้ร่วมดีเบตกัน จึงทำให้เกิดการพูดถากถางกันเอาชนะกันทำให้คนที่ดูถึงกับสนุกไปด้วย
Don't play into his dirty little hands.
B minus is not flunking. You stuck up goody goody loser.
Okay, everyone, time out.
22 มีฉากที่ขณะที่แม่ของเหมยกำลังสอนวิธีที่ทำให้เธอสามารถควบคุมพลังแพนด้าได้ เหมยก็นั่งสมาธิเพื่อทำให้ตัวเองสงบลง แล้วเธอก็จินตนาการว่าตัวเองอยู่บนชายหาด และรู้สึกประหลาดใจที่เธอเห็นโรแบร์ขี่ม้ามาหาเธอ 23 เราก็น่าจะพอกันเดาออกใช่ไหมคะว่า ความเป็น LGBT ในเรื่อง Turning Red เนี่ย มันมีอยู่ในฉากที่ปรายาแล้วก็สาวพังคนหนึ่งในงานปาร์ตี้ ที่ดูเหมือนว่าพวกเธอจะชื่นชอบกัน ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ LGBT ที่น่ารักทีเดียว และทีมงานก็ยังเผยว่าได้เคยมีความต้องการที่จะใส่ความเป็น LGBT เพิ่มลงไปในหนังอีก แต่สุดท้ายทางทีมงานก็ต้องพับไอเดียนี้ไป เพราะทางสตูดิโอยังไม่ให้ผ่าน
หนอน ปลาหมึกสปาเกตตี้หุ่นยนต์นักฆ่า
ความตายใช่ปะ เจ๋ง
24 มี concept art ที่เผยให้เห็นว่าต้องการใส่ความผูกพันของสองแม่ลูกนี้ขึ้นไปอีก เราเห็นว่าพวกเธอดูหนังด้วยกันทำผมให้กัน ร้องเพลงด้วยกัน และเหมยก็ชอบดูแม่ของเธอแต่งสวยก่อนนอน จนเมื่อเหมยได้ค้นพบ makeup ก็ทำให้ความสัมพันธ์ของเธอกับแม่ค่อยๆห่างไป ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องของประเด็นการโตเป็นผู้ใหญ่ แต่มันคงจะยังห่างเรื่องของเวทมนต์แพนด้าแดงไป ก็เลยถูกตัดออกก็เป็นได้ 25 มีฉากเปิดเรื่องที่ถูกตัดออกที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้หญิงแกร่งใจเด็ดของหมิง ที่ลูกสาวของเธอนับถือเธออย่างมาก แต่สุดท้ายผู้กำกับก็ต้องเอาออกเพราะคิดว่า ตลอดหนังทั้งเรื่อง มันก็สื่อถึงไอเดียดังกล่าวอยู่แล้ว จึงไม่จำเป็นที่จะต้องมีฉากนี้อีก
Now, lift the tray towards mommy, firm arms, square shoulders, just like we practiced. How do I look, Maymay?
So beautiful, Mama.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 25 อย่างที่เราไม่ได้เห็นในหนัง Turning Red แล้วคุณผู้ชมเสียดายไอเดียไหนหรือเปล่า ผมเนี่ยเสียดายไอเดียที่เหมยตัวใหญ่เท่าแม่ของเธอนะ ถ้าได้เห็นฉากสู้กันแบบนั้นก็คงจะแบบทำให้หนังดูอลังการขึ้นไปอีก ฝากกดติดตามช่อง BB Spirit ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม